สวัสดีครับ วันนี้ผมนายอนุพงษ์เสมาทองนะครับ ก็จะได้มา present ตัวรถนะครับผมรถรุ่นใหม่ของ รีโว่ นะฮะยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผม
ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับรถตัวใหม่นะฮะของเรานะครับอ่าตัวนี้จะเป็นรถสี่ประตูนะครับผมมาตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมมาพร้อมกับอ่าหน้าตาที่ดูดุดันนะครับ ดูค่อนข้างหน้าตาดีเลยทีเดียวนะครับอ่าจะดูสังเกตจากไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างกลางวันนะครับ day หรือไฟ daytime นั่นเองนะฮะไฟเลี้ยวเราจะเป็นแบบอ่าสวยงามครับผมยังไงเดี๋ยวเรามาชมส่วนต่อไปกันนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงไฟหน้าแล้วนะครับผมไฟหน้าประกอบไปด้วยอะไรนะครับอ่าก็จะเป็นไฟ daytime นะครับแล้วก็อ่า light guiding นะครับแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมต่อไปเราจะไปชมตรงในส่วนของอ่าส่วนต่อไปของรถนะครับ ก่อนอื่นเลยเลยนะครับ เราจะมาชมตรงส่วนของล้อก่อนนะครับล้อนี้จะมีขนาดที่สิบแปดนะครับผมอาจะดูจากสไตล์ตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะฮะตัวนี้จะตัดเป็นสองสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นสีของโครเมียมนะครับผมค่อนข้างจะดูโดดเด่นนะฮะดูดีมากครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนต่อไปนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะขาดไม่ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้คือส่วนช่วงล่างตัวใหม่ของเราครับอ่าช่วงล่างตัวใหม่เนี่ยเปลี่ยนจากแหนบห้าตัวกลายเป็นแหนบสามตัวครับ แต่แหนบสามตัวเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นชนิดพิเศษให้นะครับ เรื่องความนุ่มความรับน้ำหนักเนี่ยแน่นอนครับรับน้ำหนักได้หนึ่งตันขึ้นไปแน่นอนนะฮะรับรับประกันครับ แล้วก็เรื่องความนุ่มเนี่ยฮะนุ่มนวลมากนะครับเหมือนรถ เอส ยู วี เลยนะครับผมครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนต่อไปกันนะครับ ส่วนของท้ายรถนะครับ ตรงนี้ผมจะขอแนะนำเป็นส่วนของกล้องหลังก่อนนะครับ กล้องหลังเนี่ยอาจจะค่อนข้างเอาไว้ในความปลอดภัยครับ แต่ไม่พอครับ ตรงนี้เราเพิ่มเข้ามานะฮะจะเป็นตรงส่วนของอ่าตัวสัญญาณนะครับ วัดระยะนะครับผมอ่าเพื่อให้ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับไฟหลังไฟท้ายนะฮะที่เป็น แอล อี ดี ครับ เพื่อที่จะให้อ่าส่องสว่างเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผมต่อไปเราจะไปชวนชมในส่วนของส่วนต่อไปนะฮะตรงนี้นะครับเราจะมาเริ่มจากตรงพวงมาลัยก่อนเลยนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยแล้วก็อ่าควบคุมอ่าหน้าจอของตัวเรือนไมล์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นทางส่วนของ Cruise Control นะครับอ่าสามารถอ่าควบคุมความเร็วได้อัจฉริยะนะครับผมแล้วก็จะไปดูตรงส่วนของอ่าเกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชายหรือว่าท่านผู้หญิงท่านไหนที่อ่าไม่ชอบระบบออโต้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนระบบเป็นบวกลบเพิ่ม เกียร์ได้นะครับผมแล้วก็จะมีโหมด Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode ให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับเครื่องเสียงเราครับจะขาดไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้จะเพิ่มเข้ามาก็คือสามารถลงแอป CarPlay ได้ครับเราสามารถเล่นพวกจุกพวกอะไรอย่างเงี้ยแผนที่อะไรได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเรามาพร้อมกับ กุญแจแบบอัจฉริยะนะครับก็จะเป็นตัวอ่านี่ครับ Push Start นะฮะก็คือกด Start ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอากุญแจมาไขนะครับผมเราไปชมในส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวของเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับอ่าเบาะปรับไฟฟ้าจะค่อนข้างดีนะครับเวลาเราปรับอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมลืมพูดไปตรงส่วนของเรื่องของ T-Connect นะครับตัวนี้นะฮะ จะเพิ่มเข้ามานะครับทำให้รถเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับ มีการ เพิ่มในเข้ามานะฮะตัวนี้ปกติเราจะเป็นพวก เอส ยู วี ของ Fortuner หรืออะไรเงี้ยที่ถึงจะมี T-Connect นะครับแต่ตัวนี้เขาให้มาเจ็ดปีเลยทีเดียวนะฮะอย่างเช่นรถเราหายหรือ รถเราจอดอยู่ที่ไหนเราสามารถหารถเราได้นะครับผมครับ แล้วก็ไปชมในส่วนต่อไปนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็น สองพันแปด นะครับเครื่องยนต์นะครับจะเพิ่มความแรงขึ้นมากขึ้นนะครับจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าเป็นสองร้อยสี่แรงม้านะครับผมตัวนี้จะทำให้อ่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้วก็เครื่องเงียบลงนะครับแล้วก็ รักธรรมชาติมากขึ้นนะครับโดยการที่จะปล่อยไอเสียน้อยลงนะครับผม ขอบคุณครับต่อไป
สวัสดีครับ เป็นยังไงกันกันบ้างครับ วันนี้กับที่ได้ชมรถ Revo ตัวใหม่นะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะแต่ขอฝากปิดท้ายนะครับ ผมนายอนุพงษ์เสมาทองนะฮะเป็นเซลล์เป็นที่ปรึกษาการขายครับ ถ้าสนใจนะฮะที่จะคุยรถตัวไหนนะฮะสามารถโทรมาได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ครับ หรือว่าเพจนะฮะ แนท โตโยต้าหล่มสักนะครับ ครับ สวัสดีครับ